สวัสดีครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวกันอีกนะครับ ในลูกาบทที่หนึ่งข้อหกสิบสองถึงหกสิบหกนะครับ ลูกาบทที่หนึ่งข้อหกสิบสองถึงหกสิบหกบอกอย่างนี้นะครับว่า แล้วเขาจึงใช้ใบ้กับบิดาถามว่าท่านอยากจะให้บุตรนั้นชื่ออะไร บิดาจึงขอกระดานชนวนมาเขียนว่าชื่อของบุตรคือยอห์น คนทั้งหลายก็ประหลาดใจนัก ในทันใดนั้นปากและลิ้นของท่านก็คืนดีกันอีก แล้วท่านกล่าวสรรเสริญพระเจ้า เพื่อนบ้านของท่านก็บังเกิดความกลัว และเหตุการณ์ทั้งปวงนั้นก็เลื่องลือไปทั่วแถบภูเขาแคว้นยูเดีย บรรดาคนที่ได้ยินก็จดจำไว้ในใจและว่าทารกนั้นจะเป็นอะไรข้างหน้าด้วยว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ขอพระเจ้าเปิดความคิดเราให้เราเองสามารถเห็นสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับเราในวันนี้ได้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน ครับ วันนี้ชื่อเรื่องปากกัดลิ้นก็คืนดีกันนะครับ เราเห็นนะครับว่าเมื่อปากกัดลิ้นคืนดีกันนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าเพื่อนบ้านก็กลัวนะครับ เหตุการณ์ทั้งปวงก็เลื่องลือไปนะครับ คนที่ได้ยินก็จดจำไว้ในใจนะครับ เขาก็รู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเหตุการณ์นั้นอยู่กับเด็กคนนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อของยอห์นนะครับ ยอห์นก็คือโยฮันเนี่ยนะครับ เขาตอนก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาประสูตินะครับ ก็เป็นเวลาประมาณหกเดือนก่อนนะครับ ทูตสวรรค์ก็ได้มาหาครอบครัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พูดกับคุณพ่อเขานะครับ แต่ด้วยหัวใจที่รู้ว่ามันยากเขาเป็นหมันใช่ไหมครับ แล้วก็แก่แล้วนะครับ พร้อมกับปากที่พูดออกไปนะครับ แล้วก็ลิ้นนะครับ เครื่องมือของหัวใจสั่งการออกไปว่าไม่เชื่อนะครับ ว่าสงสัยนะครับ ดังนั้นพระเจ้าก็เลยให้หมายสำคัญกับครอบครัวนี้ด้วยการที่เขาจะเป็นใบ้ไปนะครับ หลังจากเขาเป็นใบ้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ถึงวันนี้ครับ วันที่เขาคลอดลูกแล้วนะครับ คลอดลูกเสร็จปั๊บ เขาก็จะตั้งชื่อตามพ่อนะครับ คือเสคาริยา แต่ว่าแม่บอกว่าไม่ได้ ต้องชื่อยอห์นครับ พวกนี้ก็เฮ้ย ไม่มีญาติคนไหนชื่อนี้เลย ทำไมจะไปตั้งชื่อนี้ใช่ไหมครับ เขาก็เลยไปถามบิดาครับ ว่าอยากให้บุตรชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ถึงข้อที่เราอ่านกันก็คือบิดาขอกระดานชนวนมา เขียนว่าชื่อของบุตรคือยอห์นนะครับ คนทั้งปวงก็ประหลาดใจ และหลังจากนั้นปากกับลิ้นเขาก็คืนดีกัน แล้วก็ได้สรรเสริญพระเจ้านะครับ เราลองคิดสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราวันนี้ครับว่า มีอะไรบางอย่างที่ มันขัดแย้งกันแล้วไม่สามารถที่จะถูกใช้งานได้เพื่องานพระเจ้าครับ จะเป็นอวัยวะในร่างกายเราหรือว่าจะเป็น สิ่งที่ พระเจ้าอยากจะใช้ร่วมกันในงานรับใช้พระองค์นะครับ ผมเชื่อว่าพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ กำลังอธิบายสิ่งที่ พระเจ้าต้องการให้มันกลับมาทำงานร่วมกันนะครับ แต่ด้วยความไม่เชื่อของหัวใจของเรานะครับทำให้ ขัดแย้ง ทำให้งานนั้นต้องหยุดไปนะครับหรือว่าเราบางคนอาจจะอยากเห็นหมายสำคัญใช่ไหมครับเราจะบอกพระเจ้าคริสต์มาสนี้ขอหมายสำคัญหน่อยขออย่างอะไรขออะไรสักอย่าง และพระเจ้าก็ให้หมายสำคัญก็คือทำให้คุณพูดไม่ได้แทนที่คุณจะพูดได้นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่อง ดีนะครับที่เราอยากจะเห็นหมายสำคัญแต่ว่าบางทีมันอาจจะทำให้งานเราช้าลงไปอีกก็ได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะเชื่อ ได้ทันทีเมื่อพระเจ้าตรัสกับเรานะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์นี้นะครับสำหรับเสคาริยานะครับเขาเองเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในพระวิหารนะครับถึงเวรของเขาเขาเองทูตสวรรค์ผมว่าปกติเมื่อก่อนทูตสวรรค์ไม่ได้มากันบ่อยๆนะครับมาช่วงคริสต์มาสเนี่ยครับที่มาบ่อย แล้วก็ทูตสวรรค์ก็พูดกับ พวกนี้นะครับก็ทูตสวรรค์ก็คือผู้สื่อสารของพระเจ้านะครับ ดังนั้นเมื่อบอกอะไรเราแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือเราควรจะเชื่อฟังนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง ประวิงเวลาไปรอจนกระทั่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นก่อนถึงจะเชื่อว่าพระเจ้าจะให้เกิดขึ้นกับเรานะครับ ปากกับลิ้นคืออะไรในชีวิตของเราครับที่มันยังไม่คืนดีกันขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะสามารถคิด แล้วก็พินิจพิจารณาเรื่องนี้ที่พระเจ้าพูดกับเรานะครับหรือพระเจ้าจะตรัสกับเราในเรื่องอื่นนะครับผมเชื่อว่าในเรื่องของคนประหลาดใจนะครับเรื่องของ เหตุการณ์ที่เลื่องลือไปนั่นก็เป็นแผนการพระเจ้านะครับอยู่ดีๆเรื่องยอห์น เกิดเนี่ยคงจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมากนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นั้นก็เลื่องลือไปทั่วภูเขาและแคว้นยูเดียใช่ไหมครับคนที่ได้ยินก็จดจำไว้ในใจนะครับแล้วก็คิดถึงชีวิตของยอห์นนะครับซึ่งในที่สุดก็มีคนติดตามยอห์นเป็นอันมากนะครับก็คือพระเจ้าก็ได้ใช้เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องมือนะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าเองก็ใช้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอาจจะเป็นความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกัน และทำให้งานพระเจ้าสำเร็จได้นะครับ วันนี้เราลองมาคิดพิจารณาถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยกันนะครับให้เราสงบใจเราและอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ ที่เป็นจริงเสมอในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าให้เราสำรวจในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราเพื่อเราเองจะไม่ทำ ผิดซ้ำซ้อนเหมือนอย่างสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เราจะสามารถที่จะ มุ่งหน้าไปตามแผนการพระองค์ได้เราจะอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ